สายคาเฟ่เตรียมตัวกันให้พร้อมเลยนะคะ มาปักหมุดกับแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยค่ะ ที่ Silk Cafe ของ Jim Thomson นะคะ
ครับ
คอนเซปต์ของที่นี่คืออะไรมั่งคะ
ร้าน Jim Thomson เนี่ยเราก็จะมีsignature
ค่ะ
ของความเป็น silk นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สถาปัตยกรรมที่มีความเป็นไทย แรงบันดาลใจเนี่ยก็ได้มาจากองค์ประกอบของบ้านเรือนไทยที่คุณจิมอยู่ที่ซอยเกษมสันต์สองเราก็หยิบงานดีไซน์หรือองค์ประกอบที่อยู่ที่นั่นนี่แหละมาตกแต่งร้านนะคะด้วยคอนเซปต์สี
อ่า ค่ะ ค่ะ
Pantone ของเราคือสีชาติข้างบนเนี้ยน้องไอซ์ก็จะเห็นถึงกระสวยกี่ทอที่ทำมาจาก silk เป็น key highlight ที่เห็นปุ๊บเตะตารู้เลยว่าร้านจิมทอมสัน
ใช่ Jim Thompson แน่นอน เพราะว่าสวยมาก
ใช่
สินค้าไฮไลท์ของ Jim Thomson เลยคืออะไรคะ
คนจะนึกถึงไทย silk เนาะหรือว่าผ้าไหมไทยซึ่งพัฒนาปรับปรุงเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายรูปแบบ
ค่ะ อืม
แต่ไฮไลท์เลยที่เราอยากจะแนะนำก็คือ Fisherman Pants นะฮะ
อืม
Fisherman Pants ก็คือกางเกงเลที่แบบคนในแถบเส้นศูนย์สูตรหรือ
ค่ะ
tropical countries เราเนี่ยจะชอบใส่เพราะมันใส่สบายระบายอากาศอะไรอย่างเงี้ย
สบา ย Silk Cafe อันนี้คือเป็น
อ่าแห่งแรกของสยามพิวัตรและ SIAM TKASHIMAYA นะครับเป็น Silk Cafe ของเรา
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็มีเมนูที่อยากให้น้องไอซ์ได้ลองด้วย อย่างแรกเลยก็จะเป็นแซนด์วิช spinach แล้วก็มีชีสอยู่ข้างในนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแมคคาเดเมีย
น่าทานมาก
เค้กชีสเค้กนะครับไฮไลท์สุดๆ ก็จะเป็น papaya ชีสเค้กซึ่งมีมะนาวบีบให้ด้วยนะฮะก็จะเป็น
อ่า เออ อันนี้แปลกจริง
เค้ก ส้มตำถ้าอยาก refresh ก็จะมี Jim Thomson Blend Tea นะครับเป็น
อ๋อ เป็นท
มัลเบอรี่จากฟาร์มของเราเลยที่ปักธงชัยขาดไม่ได้เลยสำหรับคนไทยคือไทยไอซ์ทีอันนี้เป็น
ี จ้ะ
Double Delight นะฮะ ก็จะมีไทยไอซ์ทีอยู่ข้างล่างตามด้วยครีมชีสแล้วก็
จ้ะ ครีมชีส
on top ด้วยสกู๊ปของ
ไอศครีมนะคะเป็นชาไทย <gasps> ขอขอบคุณพี่โอโน่ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ
ไอศครีมที่เป็นไทยไอซ์ที ขอบคุณมากครับ ยินดีครับ
Tasty Time.